นี้อยู่ด้วยกันแน่นอนนะคะกับทีมงานรถแห่ นะคะใจบุญวอเทคนะคะอาจารย์แมงโก้มิวสิกแบนด์เดินทางไกลจากอุบลราชธานีนะคะทีมงานอาจารย์นักดนตรี พ่อๆกันแน่นอนค่ะกับหนูสาวมาลำจากทางเมืองยโสธร เยี่ยมยามทางข่าวทีมงานเจ้าภาพของเฮาสำหรับเมื่อนี้เป็กอนุไทยมงคลรัตน์ค่ะผู้สาวลำสิ่งจากเมืองยโสธรทักทายเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางบ้านเฮาแล้วก็หมอลำหนุ่มรูปหล่อแบ็กกิติพัฒน์ตะวันชัยนะคะอายไส้จากทาง อุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาคนละหมองคนละบอลหุ่มโตะอ่ะตุ่มหุ้มใส่กันนะคะแต่ว่าความสนุกเรารับประกันความมันเรารับรองนะคะอ่ะนะคะอีกไม่นานเกินรออีกไม่นานเกินไปค่ะพี่น้องคะแปดโมงครึ่งโดยประมาณนั่นพักเข้ามาเข้าเซินไอพี่น้องทีมงานเจ้าภาพของเฮานะคะวันนี้อยู่กันยาวๆนะคะจนถึงประมาณ อ่าห้าโมงครึ่งหลังจากนั้นเดี๋ยวขออนุญาตทางทีมงานมีงานต่อทำการแสดงต่อขอบพระคุณหลายๆค่ะอ่ะขออนุญาตทดสอบเสียงนะคะทดสอบผลงานก่อนลองก็ล่ำสู่พี่น้องเขาฟังสักก่อนเนาะ โอ้ย ละน้อ